หยุดสมองที่คิดไม่หยุด เคยไหมคะที่คุณกำลังจะหลับ แต่ในสมองกลับคิดเรื่องวนไปวนมา หรือบางทีอยากจะพักใจ แต่สมองกลับไม่ปล่อยคุณไป เหมือนสมองของเราไม่เคยหยุดพัก คิดตลอดเวลาแม้เรื่องที่เราอยากจะลืม จะดีกว่าไหมถ้าคุณสามารถปล่อยวางความคิดเหล่านั้นได้ ฝึกสมองให้สงบเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคิดกับไมเคิล ซิงเกอร์ ผู้เขียนหนังสือเรื่อง The Untethered Soul ในหนังสือนะคะ เขาเปรียบจิตใจของเราเหมือนบานประตูที่ไม่ได้ล็อก ทำให้ความคิดอารมณ์และความทรงจำเดินเข้ามาได้อย่างสบายใจอย่างอิสระโดยที่เราไม่ได้เชิญเขาด้วยซ้ำไป ทำไมฉันถึงพูดแบบนี้ออกไปนะ พรุ่งนี้จะมีอะไรพลาดไปหรือเปล่า เสียงความคิดเหล่านี้อยู่ในหัวของเราไม่เคยหยุดพูดเลย สิ่งที่หนังสือเล่มนี้พยายามบอกเราก็คือ คุณไม่ได้เป็นเจ้าของความคิดเหล่านี้ และคุณไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะสู้กับความคิดของตัวเอง ลองนึกถึงเมฆบนท้องฟ้าดูสิคะ เมื่อเรามองความคิดเหมือนเมฆที่ลอยผ่านไป เราไม่ต้องพยายามคว้าหรือผลักไสไล่เขาออกไป แค่ดูก้อนเมฆที่ไหลผ่าน การมองความคิดก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะฝึกสมองให้หยุดคิดฟุ้งซ่านได้อย่างไร ข้อที่ 1 ให้เฝ้าดูความคิด เวลาที่มีความคิดไหลผ่านเข้ามาค่ะ ให้เราถอยตัวเองเป็นผู้ดู ให้เราทำความรู้สึกแค่รับรู้ว่า อ้อ อันนี้มันเป็นเสียงความคิดลบนะ อ้อ อันนี้มันเป็นความกังวลที่เกิดขึ้น หรือโอ้ นี่คือความกลัว จากนั้นก็ปล่อยให้ความคิดลอยผ่านไป เหมือนเรานั่งดูละคร ดูภาพยนตร์ ดูซีรีส์ ที่เรื่องราวมันก็ดำเนินไป เราเป็นเพียงผู้ดู ไม่ใช่นักแสดง ไม่ใช่ผู้กำกับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปอยู่ในบทละครเรื่องนั้น มีเรื่องเล่าของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนเครียดง่าย เครียดมาก แล้วก็ปล่อยให้ความคิดลบครอบงำชีวิตเธอ เธอมักวนเวียนอยู่กับความคิดปัญหาเรื่องราวในอดีต เช่น เธอตัดสินใจผิดหรือเปล่า คนอื่นจะมองเธอยังไงนะ ความคิดเหล่านี้ค่ะ ส่งผลให้เธอนอนไม่หลับหลายๆคืนต่อกัน แต่หลังจากที่เธอฝึกแบบนี้ 3 เดือนค่ะ เธอเริ่มปล่อยวางความคิดได้มากขึ้น เธอเริ่มนอนหลับได้ดีขึ้น แล้วก็ปล่อยวางความกังวล วิธีที่ 2 สติ เอาสติมาใช้กับกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเราค่ะ เราลองนึกถึงกิจกรรมในชีวิตของเราง่ายๆนะคะ อย่างเช่นการล้างจาน เราสามารถนำการล้างจานมาเป็นบทฝึกง่ายๆค่ะ นึกภาพตามนะคะ เวลาเราล้างจานเราเปิดก๊อก น้ำนั้นไหลออกมา น้ำที่ไหลค่ะ ผ่านมือของเรานะ สัมผัสถึงน้ำที่ไหลผ่านมือของเรา เรามองเห็นฟองของน้ำยาล้างจานที่เกิดขึ้น แล้วเราก็ได้ยินเสียงทั้งเสียงน้ำ เสียงของจานที่กระทบกัน เขาบอกว่าเมื่อไรก็ตามที่เราโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน เราจะเข้าสู่ความสงบได้ง่าย และเมื่อเราเข้าสู่ความสงบได้อย่างง่ายๆ นั่นแปลว่าความกังวล ความคิดฟุ้งซ่านของเรา เขาจะค่อยๆถอยห่างออกจากใจของเราไป นอกจากการล้างจานนะคะ เราสามารถทำได้ในทุกอิริยาบถของชีวิตเลยค่ะ ไม่ว่าตั้งแต่ตื่นนอนล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟัน ขับรถไปทำงานออกกำลังกาย หรือช่วงแม้กระทั่งการพักผ่อน สติคือสิ่งที่เราสามารถฝึกได้ตลอดเวลา แต่อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ ค่อยๆฝึกทีละนิดทีละนิด รู้ตัวดึงกลับมาทำให้เราอยู่กับความสงบอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นค่ะ วิธีที่ 3 ฝึกสมาธิด้วยการนับลมหายใจค่ะ การนั่งสมาธิคือการสร้างพื้นที่ให้เราได้มีโอกาสปล่อยวาง และกลับมาอยู่กับปัจจุบัน พื้นที่เหล่านี้ค่ะ ต้องอาศัยความเงียบ อาศัยความสงบ อาศัยการที่เราหยุดนิ่งไม่ได้ทำอะไร เมื่อเรานั่งสมาธิ เราจะมีโมเมนต์ที่เราอยู่กับปัจจุบันได้ยาวนานขึ้น วิธีที่หนังสือเล่มนี้แนะนำนะคะ เขาให้ใช้วิธีที่ง่ายมากๆเลยค่ะ คือ พอเราอยากจะนั่งสมาธิสัก 5 นาทีใช่ไหมคะ ให้เริ่มต้นด้วยหายใจเข้านับ 1 หายใจออกนับ 2 หายใจเข้าอีกทีนับ 3 หายใจออกนับ 4 หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็นับเลขไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีพลังสมาธิที่จะโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่องค่ะ และหากมีความคิดต่างๆไหลผ่านเข้ามาล่ะคะ ระหว่างที่เรานับ 1 นับ 2 ไปเรื่อยๆ สิ่งที่เขาแนะนำก็คือเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ กลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วก็นับเลขต่อไป การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่การทำให้ช้าลง แต่เป็นการทำให้เราถูกทางมากขึ้น ทำให้เราลดความฟุ้งซ่านได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ คุณอาจจะสงสัยว่า และไอ้ถ้าความคิดที่มันคั่งค้างอยู่ในสมองของเราอ่ะ มันเป็นความคิดที่แย่มากๆเลย เป็นความคิดที่ไม่ดีมากๆเลย เราจะทำยังไง เขาบอกว่าความคิดแย่ๆ ความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกเจ็บปวดเหล่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำให้หายไปในทันที แต่สิ่งที่เราต้องทำคือพยายามอยู่กับความคิดเหล่านั้นให้ได้ โดยไม่ทำอะไรเลย ลองนึกถึงแม่น้ำที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวกราดเลย เราไม่จำเป็นต้องไปหยุดกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวตรงนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ยืนดูอยู่ริมฝั่ง แล้วก็ให้น้ำมันไหลผ่านไป การนั่งสมาธิ การมีสติ คือการปล่อยพื้นที่ให้กับตัวเอง ได้อยู่กับตัวเอง ได้ฝึกความรู้ตัว แล้วก็ปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากตัวเราไป นี่หมายความว่าคุณสามารถเอาการฝึกสติสมาธิมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เช่น เมื่อคุณรู้สึกโกรธ ให้เฝ้าดูความโกรธนั้น อย่าเพิ่งไปตอบโต้อะไรทันที หรือเมื่อคุณรู้สึกกังวล ก็ให้บอกตัวเองว่า มันเป็นความคิดหนึ่งที่ลอยผ่านเข้ามาเท่านั้นแหละ สิ่งที่เขาเน้นย้ำมากๆก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ แต่คุณสามารถค้นพบอิสรภาพได้ด้วยการปล่อยวาง ลองเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการสังเกตความคิด อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ปล่อยวางในสิ่งที่ไม่จำเป็นทั้งหมดออกไป ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บอกต่อเพื่อนๆกันได้นะคะ ชอบวิธีไหนที่พูดมาแล้ว ลองพิมพ์คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ